สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณน้ำในวิชาสุขศึกษานะคะ วันนี้ขึ้นเรื่องใหม่ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การล่วงละเมิดทางเพศค่ะ นี่คือตัวชี้วัดที่เด็กๆต้องเรียนนะคะ ไปดูหน้าต่อไปกันเลยค่ะ ว่าเรียนอะไรบ้างวันนี้ มา อันนี้เป็นผังสาระการเรียนรู้นะคะ ว่าเด็กๆต้องเจออะไรบ้างและต้องเรียนกับอะไรบ้าง การล่วงละเมิดทางเพศ วันนี้เราจะเรียนเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศนะคะ ต่อไปจะเรื่องสิทธิในร่างกายที่สัมผัสที่ไม่ดีแล้วก็เป็นสัมผัสที่ดี เด็กๆแยกออกไหมเอ่ย หรืออีกหัวข้อหนึ่งนะคะ คือการหลีกเลี่ยงและการป้องกันพฤติกรรมที่จะนำไปสู่การถูกล่วงละเมิดทางเพศ ฟังดูแล้วมันเป็นเรื่องไกลตัวไหมคะเด็กๆ แต่ความจริงมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวนะคะ มันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันใกล้ตัวแบบไหน เดี๋ยวคุณน้ำจะเล่าให้ฟัง มาค่ะ ข้อที่ 1 การล่วงละเมิดทางเพศ การล่วงละเมิดทางเพศ หมายถึง การกระทำหรือการพูดเกี่ยวกับเรื่องเพศที่ลามกอนาจารหรือการแสดงออกทางเพศต่อผู้อื่น โดยบุคคลนั้นไม่ยินยอม เช่น ใช้คำพูดหรือสายตาแทะโลม กอดจูบรูปคำนะคะ หรือการข่มขืนใช้กำลังข่มขู่จนหรือการล่อลวงให้เกิดมีเพศสัมพันธ์นะคะ เด็กๆเคยได้ยินข่าวไหมคะว่าเด็กวัย 4 ขวบ 5 ขวบ แล้วแต่กรณีนะคะ จะถูกคุณลุง คุณอา พี่หรือคุณตา หรือญาติห่างๆ หรือคนที่เรารู้จักหรือนับถือก็แล้วแต่ ทั้งรู้จักและไม่รู้จักก็แล้วแต่นะคะ จะมีข่าวมากมายเลยตอนนี้ ที่จะล่อลวงเด็กไปซื้อขนม ไปพาคุณลุงไปเอาของ หรือรับขนมจากชายแปลกหน้าหรือคนแปลกหน้า ทั้งนักเรียนหญิงและนักเรียนชายนะคะ เพราะในสังคมปัจจุบันนี้นะคะ การถูกล่วงละเมิดทางเพศ ไม่ใช่เพศหญิงเพียงเพศเดียวนะคะ ยังมีเพศชายอีกนะคะ ที่จะโดนล่วงละเมิดทางเพศด้วยการโอบกอดหรือการใช้สายตาแทะโลมนะคะ นักเรียนหญิงก็เหมือนกัน เรายิ่งโตขึ้นเราต้องระวังตัวเองนะคะ ให้แคล้วคลาดจากอันตรายทั้งปวงนะคะ วันนี้ คุณน้ำก็มีการ์ตูนนะคะ เรื่องเกี่ยวกับการถูกล่วงละเมิดทางเพศนี่แหละ คุณน้ำหวังว่า เด็กๆดูแล้วจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้เด็กๆดูแล้วได้รับความรู้นะคะ แล้วก็ ปรับใช้กับตัวเองในสังคมปัจจุบันนี้นะคะ โอเค ไปดูวิดีโอคลิปกันเลยค่ะ ไปดูคลิปวิดีโอกันเลยค่ะ ไปค่ะ
การ์ตูนนิติวิทยาศาสตร์ตอนที่ 3 ล่วงละเมิดทางเพศ
โอ้ เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นอะไรเหรอครับลุงหมอครับ
นั่นสิคะร้องไห้ด้วย มีคนทำร้ายเขาใช่ไหมคะ
ใช่แล้วจ้ะเด็กผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายทางเพศหรือเรียกง่ายๆว่าถูกข่มขืน ซึ่งภาษากฎหมายเรียกว่าข่มขืนกระทำชำเรา
ถูกข่มขืนเหรอคะ
ถูกต้องการข่มขืนเป็นสิ่งผิดกฎหมายเป็นการใช้กำลังบังคับบุคคลอื่นเพื่อมีเพศสัมพันธ์ด้วย
และอย่างนี้จะพิสูจน์กันยังไงล่ะครับ ว่าใครเป็นคนทำร้ายเด็กคนนี้อะ
งานนี้นิติวิทยาศาสตร์จะมีส่วนสำคัญในการช่วยค้นหาคนกระทำความผิดอีกเหมือนเดิมนะ โดยส่วนใหญ่เด็กและผู้หญิงที่เจอเหตุการณ์แบบนี้มักจะตกใจและกลัว พวกเธออาจจะลังเลที่จะไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่กลัวว่าเจ้าหน้าที่จะไม่เชื่อในสิ่งที่พวกเธอเล่าให้ฟังหรือกลัวว่าจะได้รับการปฏิบัติที่ไม่ให้เกียรติพวกเธอนั่นเอง ลุงหมอขอบอกไว้ก่อนว่าอย่าคิดเช่นนั้นเด็ดขาด เพราะผู้ที่ข่มขืนก็คืออาชญากรที่ร้ายกาจ ก่อเหตุอันตรายขั้นรุนแรงทั้งทางกายและจิตใจของคนอื่นๆเราทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้เสียหายครอบครัวเพื่อนๆควรให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ในการนำตัวคนกระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมาย เมื่อเกิดเรื่องอย่ากลัวและเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียว ควรจะเล่าให้แม่ หรือคนที่ไว้วางใจฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราบ้าง หลังจากนั้นก็ให้รีบไปแจ้งความที่สถานีตำรวจทันทีซึ่งเมื่อแจ้งความแล้วผู้เสียหายก็จะถูกส่งไปตรวจร่างกายโดยแพทย์ที่โรงพยาบาลภายใน 72 ชั่วโมงหลังจากเกิดเหตุ ซึ่งยิ่งไปตรวจร่างกายเร็วเท่าไหร่ยิ่งจะเป็นประโยชน์อย่างมากในการตรวจหาหลักฐานต่างๆและแพทย์ก็จะให้ทานยาเพื่อป้องกันการตั้งครรภ์และโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แต่สิ่งที่ไม่ควรทำหลังจากเกิดเหตุเพราะจะเป็นการทำลายหลักฐานก็คือการอาบน้ำและเปลี่ยนเสื้อผ้า ผู้เสียหายต้องไปพบแพทย์ในสภาพเดิมเหมือนตอนที่ถูกทำร้าย พยานหลักฐานในที่นี้ก็คือคราบอสุจิคราบเลือดคราบน้ำลายเส้นผมและขนเพชรของผู้ข่มขืนที่ติดตามเสื้อผ้าและช่องคลอดของผู้เสียหายรวมถึงเนื้อเยื่อที่ติดตามซอกเล็บของผู้เสียหายที่เกิดขึ้นในระหว่างการต่อสู้ป้องกันตัวนั่นเอง
ลุงหมอคะ แล้วพวกเศษดินแล้วก็เศษใบไม้ที่ติดตามเสื้อผ้าของผู้เสียหาย ใช้เป็นพยานหลักฐานได้หรือเปล่าคะ
ได้สิจ๊ะเศษดินและเศษใบไม้ที่ติดตรงกระโปรงของเด็กหญิงคนนี้ก็ถือว่าเป็นพยานหลักฐานที่สำคัญเหมือนกันเพราะสามารถบอกได้ถึงบริเวณที่เกิดเหตุได้
ลุงหมอครับ และจะรู้ได้ยังไงว่าใครเป็นคนทำร้ายเด็กคนนี้ล่ะ
โอ้เป็นคำถามที่ดีมากเลยเราจะรู้ว่าใครเป็นคนทำร้ายเขาด้วยการนำนิติวิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยโดยการตรวจหาสารพันธุกรรมหรือ DNA ของคนร้ายได้จากคราบอสุจิคราบเลือดและเนื้อเยื่อที่ติดตามซอกเล็บของเด็กหญิงคนนี้ขณะต่อสู้ป้องกันตัว DNA ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน และทุกคนบนโลกนี้ ไม่มีใครมี DNA ที่ซ้ำกันยกเว้นคนที่เป็นฝาแฝดเหมือนเท่านั้นถึงจะมี DNA ที่เหมือนกัน
อ๋อ ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าคนเราจะมี DNA ไม่ซ้ำกันเลย
แน่นอนหลานรัก DNA ของลุงหมอก็จะไม่เหมือนกับ DNA ของหลานแว่น DNA ของหลานแว่นก็จะไม่เหมือนกับ DNA ของหลานผมเปียพวกเรามี DNA เป็นของตัวเองซึ่งเจ้า DNA นี้จะทำให้เรารู้ว่าใครเป็นผู้กระทำความผิดนั่นเอง
แล้วสรุปว่าใครเป็นคนข่มขืนเด็กผู้หญิงคนนี้ล่ะคะลุงหมอ
คดีนี้สรุปแล้วคนที่ทำร้ายเด็กผู้หญิงก็คือเพื่อนของพ่อของเด็กนั่นเอง เด็กๆจำไว้นะว่าคดีละเมิดทางเพศที่เกิดขึ้นกับเด็กๆมักเกิดจากคนใกล้ชิดที่เด็กๆไว้ใจเช่นเพื่อนบ้านเพื่อนพ่อเพื่อนแม่หรือคนที่เด็กเคารพนับถือเช่นครูฉะนั้นเด็กๆควรระวังตัวให้มากขึ้นอย่าหลงเชื่อใครง่ายๆล่ะแม้นิติวิทยาศาสตร์จะมีประสิทธิภาพสามารถช่วยจับคนผิดในคดีทางเพศมาลงโทษได้เป็นจำนวนมากแต่การฟื้นฟูเยียวยาทางจิตใจของผู้เสียหายจะต้องอาศัยระยะเวลานานซึ่งเป็นเรื่องที่คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนที่โรงเรียนต้องให้กำลังใจและไม่ซ้ำเติมกันคนที่ต้องได้รับโทษตามกฎหมายก็คือผู้ข่มขืนนั่นเองแหละสร้างสรรค์โดยมูลนิธิเอเชีย
อ้าว เป็นยังไงกันบ้างคะ คลิปวิดีโอหรือการ์ตูนที่คุณน้ำให้ดูเด็กๆได้รับความรู้อะไรกันบ้างเอ่ย เห็นไหมคะว่ายังมีเรื่องอีกมากมายที่ เราจะต้องรับรู้แล้วก็อยู่ในสังคมปัจจุบันนะคะ ดูแล้วไม่กลัวเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยๆปรับตัวให้ เข้ากับสังคมไปนะคะ การถูกล่วงละเมิดเราไม่จำเป็น ต้องเป็นคนแปลกหน้าเสมอไป แต่อาจเป็นคนที่รู้จักรู้คุ้นเคยก็ได้ คุณน้ำฝากไว้นะคะวันนี้ เกี่ยวกับเรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ วันนี้ ใจดีดีกว่าเนาะ ไม่มีการบ้านให้เด็กๆทำ แต่ ให้เด็กๆคนที่ยังไม่ได้ส่งงาน หรือยังไม่ได้สอบเก็บคะแนนหน่วยที่คุณน้ำให้ทำตามงานกันด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในครั้งหน้ากับวิชาสุขศึกษาค่ะ วันนี้คุณน้ำฝากไว้เท่านี้นะคะ ดูแลตัวเองให้ปลอดภัยจากโควิด-19 ใส่แมสล้างมือบ่อยๆ ห่างกัน 2 เมตร แล้วชีวิตเราจะปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ค่ะ วันนี้สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย